เอาไปไงวันนี้พีจี
ไปอ่ะ ถามน้องไหมถามน้อง
ครับ
เอา
อ่ะพี่ไบร์ทพี่เฟย
ครับ
ครับ
ผู้พรีเซนเตอร์
ครับ
ครับ
เพื่อนซี้ของช้าง Cold Brew
ครับ Cold Brew ครับ
เป็นไง
ช้าง Cold Brew Cool Club
ครับ
โคอะไรนะโคอะไรนะขออีกที
ครับผมช้าง Cold Brew Cool Club
ครับผม Cold
นี่
ครับผม
Brew Cool ครับผม
ครับ
<laughs> ไอ้วันนี้คือเขามีเป็นเขาเรียกการแถลงข่าวจัดเป็น
ครับ
ใช่ครับ
อีเวนต์พิเศษเนาะ
ใช่มี
ใช่ครับ
เกี่ยวกับที่
แคมเปญใหม่ของปีนี้คืออันนี้เป็นปีที่ 2 ที่เราร่วมงานกันกับช้าง Cold Brew
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับครับแต่ว่าปีนี้ความพิเศษมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วปกติเราจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นปีการ camping แต่ปีนี้เรามี the new activity the
ใช่
เอ อ
new hobbies ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเทรนด์มากๆเป็นอะไรครับพี่เฟย
เป็นกอล์ฟครับ
กีฬา
เออ
ซึ่งปีนี้ก็เป็นช้าง Cold Brew Cool Club present ครับเป็น
ค่ะ
ช้างคลับนะครับแชมเปี้ยนชิพ 2024
นี่
อืม
นะครับผมก็เรียกว่าคือเป็นการแข่งขันกอล์ฟที่สำหรับที่ไม่ใช่เป็นโปรแข่ง
เออ
อ่ะ
อืม
คือเป็นให้ทุกคนเนี่ยมาแข่งกันเพื่อชิงกันไปแบบไปตีกอล์ฟกันที่ไหหนานประเทศจีนนะครับผมเป็น
ครับผม ครับผมรางวัลใหญ่มากๆครับผม
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเดี๋ยวเฟยก็ไปตีด้วย
เออ
ใช่
Yeah.
ซึ่งเฟยนี่เป็นโปร
ไม่ใช่โปร <laughs> ตีเล่นตีเล่นตีเล่น
ตีเล่นเหมือนกันเออ
เป็นงานสมัครเล่นเขาเรียกอะไรเป็นแบบแข่งแบบชิลๆไลฟ์สไตล์
ใช่ใช่
cool ๆ
อ่า
มามี
ชิวๆ cool
แบบมาใช้เวลาร่วมกันมากกว่า ไม่ได้
เออใช้เวลา
ๆใช่
แบบจริงจังขนาดนั้นใช่ครับ
ว่างแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กม่ำได
คุกกี้
ใช่ครับ
้
คุกหม่ำได้นะครับห้องๆได้อยู่ครับผม
อ่ะแล้วพี่ไบร์ทอ่ะ
ครับ
เจะเห็นบอกจะเข้าจะ
พี่ไบร์ทเราไม่เคยจับไม้มาก่อนเลยอ่ะมาเข้าวงการนี้ทำไง
แต่ว่าวันนี้พอแบบเหมือนว่าได้เจอพี่ๆหลายๆคนที่ตีแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนมี passion ขึ้นมานิดนึงที่รู้สึกว่าแบบน่าจะทำได้คือรู้สึกว่ากอล์ฟยากมากแต่พอได้คุยกับหลายๆคนที่ก็เพิ่งเริ่มตีเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเออน่าลองครับรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่
เออ เออ starter ก็ไม่ได้ยาก
ได้เมื่อกี้ไบร์ทบอกแล้วครับว่าเดี๋ยวจะไปโรงเรียน
นี
ใช่ใช่
นี่จะไปโรงเรียน
่
หมายผมว่าเดี๋ยวจะลองแบบเริ่มหัดมือซ้ายก่อนด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าใช่ครับหมายถึงว่าต่อเลยผมกลัวเดี๋ยวจะเป็นเร็วไปอะไรเงี้ย
อ่า แบบพัดมือเดียวเงี้ยเหรอ เดี๋ยวมันเก่งเกิน
ใช่
กลัวไหมกลัวมันจะข้ามหน้าข้ามตาไหมเฟยเขาเล่นมาก่อน
ไปเก่ง
ก็เลยปล่อยให้เขาเล่นไปก่อน
ไปเก่งซะแล้วอ่ะ
เออ ไปเวโปรเลย
ครับผม ไม่แต่ผมก็ต่อให้เขาอยู่ว่าผมเพิ่งเจ็บมาใช่ก็เลย
อ่า
พักพัก
ต่อให้ก่อน
คือจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบเจ็บแข้งเจ็บแขน
ทีมเอ้ยเราทีมเดียวกันด้วยพี่จริงๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่อ๋อเออหวานเลยลืม
เออ
เราทีมเดียวกัน
ครับผม
ขิงกันเองทำไมวะ
ครับ
เหมือนกีฬากอล์ฟก็เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของดาราหลายๆคน
ใช่ปีนี้ก็เห็นว่าหลายๆคนก็แบบมาหัดเล่น
เออ
อืม
กอล์ฟเฟยก็เพิ่งเริ่มปีนี้
เออ
ครับ
ปีแรกแต่ว่าก็จริงจังมากอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ ทั้
มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่สนุกมากเลยเนาะนะครับ
งผู้ชายผู้หญิงแล้วผมก็รู้สึกว่าปีนี้ของตัวช้าง Cold Brew Cool Club เราไม่ได้ทำแค่แข่งในกรุงเทพนะครับเราแข่ง
ครับ
ค่ะ
ทุกภูมิภาคเลยก็คือให้โอกาสทุกๆคนในประเทศนี้ได้มาร่วมกันเลย
ครับ
เออ
ครับผม
เชิญชวนนิดนึงค่ะพรีเซนเตอร์สองหนุ่ม
ครับก็อยากเชิญทุกคนครับไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นโปร
ได้ครับ
อืม
แค่อยากให้มาสนุกด้วยกันมาชิลด้วยกันมา cool ไปด้วยกันครับก็
ครับ
เต็มๆอีกรอบครับช้าง Cold Brew Cool Club present Chang Club Championship 2024 ครับ
ครับวันนี้ถึงวันที่31พฤษภาคมครับผมก็ลงทะเบียนกันได้
เออ
ครับผม
ครับผมยังไงติดตามรายละเอียดแบบเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้อีกทีที่เพจแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ
เออ เออ เออเออ
Facebook แฟนเพจช้าง Cold Brew Cool Club ครับ
นี่แล้วคนไปตีจะได้เจอพี่เฟยพี่ไบร์ทไหมฮะ
ครับผม ถ้าชนะแล้วไปไหหนานเจอแน่ครับ
นี
ถ้าเขาเอาพวกเราไปครับ
่
ใช่ไปเจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนครับผม
เออ อาถามอาการบาดเจ็บ
อ่ะพี่เฟยเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานยังใส่อยู่
ครับ
เกิดอะไร
เลย
เออ
ขึ้นกับแขนที่เจ็บ
เไปเล่นสโนว์บอร์ดมาครับที่อิตาลีครับแล้วก็เนื่องจากเราซ่าไปหน่อยครับซ่าไปหน่อยแล้วก็ลงมาค่อนข้างเร็ว
เออ อืมอืม เออ
ก็เลยกลิ้งแล้วเหมือนสะดุดแล้วก็กลิ้งหลายตลบแล้วก็ไหลลงครับทำให้ไหปลาร้าหัก
เออ เออ หักแล้วตอนนี้คือมันดามหรือยังไง
ตอนนี้คือเฟยเพิ่งผ่าไปครับ
อ่า
เพิ่งผ่าแล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
น็อต9ตัวครับตอนนี้
เฟยแต่ตั้งแต่เราเล่น extreme มานี่เราบาดเจ็บเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ
ไม่ได้เข็ดเนาะ
ตอนที่โทรบอกแม่ <laughs>
อ่ะอ๋อ
มันเป็นไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
อ๋อแล้วตายเราชอบเราชอบ
ตอนที่โทรบอกแม่ว่าแม่กระดูกหักแม่ก็แบบ
คือเฉยแล้วแม่นิ่งแล้วเออ
แค่นี้เลยแม่
เออ
แม่เหมือนชินแล้ว
แม่ชินไปแล้วแม่ชินไปแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็พักฟื้นแต่ว่าก็ยังทำงานได้ปกติแค่แบบยกของหนักไม่ได้
เออ อ่ะ อย่างตีกอล์ฟหรือว่าเล่นกีฬาอะไรยังไงได้บ้าง
ตีกอล์ฟตอนนี้ตีไม่ได้เลยครับต้อง
อ๋อ
รอกระดูกมันสมานก็น่าจะประมาณ2เดือนครับ
มันต้องใช้เวลา
อ๋อ
ประมาณ2 เดือนครับประมาณ2 เดือน
สองเดือนเลย
แล้วก่อนหน้านี้เห็นหนูเขาเรียกอะไรนะใส่ปลอกแขน
ใส่ปลอกแขนใช่จริงๆก็ต้องใส่อยู่ครับ
เออ
อ่าฮะ
ใช่แต่กลัวชุดมันไม่เท่ก็เลยถอดไว้ก่อน
เออ อ๋อติดเท่ซะก่อนอ่า
ใช่ เท่ ใช่เดี๋ยวจะคนมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันสำออยหรือเปล่า
อ่า
ใช่ถ้าหมอ
ไม่เรารับผิดชอบงานรับผิดชอบงานไง
ครับขอโทษหมอด้วยครับ
อ่า จริงๆเราจะเพลาๆลงบ้างไหมเฟยแบบว่ากีฬา
ครับ
extreme จะเพลาๆลงบ้างไหมเพราะว่าอายุก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็พยายามจะเล่น safe ขึ้นละกันแต่ว่าก็เลิกให้เลิกเล่นกีฬา
อ่า
extreme เลยก็คงยัง
ไม่ได้เนาะ มันรักไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็มาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับมาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับ
เออ อ่า อ่ะพี่ไบร์ทละพี่ไบร์ท
ครับ
ครับ
เป็นไงหางานช่วงนี้
ผมดีครับช่วงทั้งไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยครับทั้งตัว
เรา save ตัวเองดี
save ตัวเองดีครับ
เออ
เออ
สายแฟร์ของเราก็
อะไรนะถามว่าอะไรนะครับงาน
อ่า อ่า
งานงานงาน
เนาะครับ
งาน
ก็ ถ้า เดือนหน้าครับเดือนหน้าผมจะมีอุ้ยนั่นไง
นี่
อ่า
ขอโทษครับเดือนหน้าผมจะมีภาพยนตร์ครับผมเข้าโรงวันที่
เออ
25 เมษายนครับ Ter Forecast ครับผมสิง Ter Forecast ครับผมยังไงติดตามกันได้ครับผมในโรง
เออ
งาน
กับพี่ย่าใช่ไหม
ภาพยนตร์
ว่าที่การเล่นที่กับพี่ย่าใช่ไหม
กับพี่ย่าใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ของปีเดือนหน้า
ใช่ครับ ใช่เดือนหน้า 25 เมษายนในโรงภาพยนตร์ครับ
เออ เออนี่เออเห็น
แล้วก็เดี๋ยว
เออ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราติดโหหนุ่มหนุ่มหล่อ
นะครับ
ระดับโลก
เออเออหลายปีแล้วนะที่ติดโผมาตลอดทุกปี
เออติดมาหลายๆปีหลายซีซั่นมาก
มันแน่นอนอยู่แล้วป่ะ
เขา
หลักฐานมันฟ้อง
คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาอวยผม
เออ เออ
จริงๆเป็นไงบ้างกับโผนี้แบบว่าทุกปีเลยไหมจะต้องติดเรื่องความเป็นคนหล่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงอะเนาะ อืม
ไม่แล้วผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรหมายถึงว่าเหมือนคนเขาเรียกอะไรเหมือนแต่ละผมว่าเรื่องหน้าตามันเป็นเรื่อง taste แต่ละคนแหละก็ถ้าเขาชอบก็ดีใจครับขอบคุณครับ
นี่ เออแล้วว่าตรงไหนเขาหล่อสุดเราเจอเขาเห็นเขามารู้จักมานาน
อะไรนะ
แอบจิ้นปะเนี่ยแอบจิ้นปะเนี่ย
แล้วว่าไบ ไบเฟย
ชงหรือเปล่า
ปั้นข่าววะเนี่ย
ไบเฟยไง
เขาหล่อของเขาอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ เออ
ใครเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาหล่อ
งั้นเราว่าตรงเสน่ห์ของไบร์ทอยู่ตรงไหนความหล่อ
เออ
ความเป็นตัวเองของเขา
เออ ตกใจ
ติดเลย
ติดขัดเลย เขาความเป็นตัวเอง
เออ
นะครับ เขาหล่ออยู่แล้ว
เอ้ยมีเสน่ห์
ครับผม
แต่ว่าเราได้มาหลายปีแล้วต้องรักษามาตรฐานความหล่อตรงนี้ยังไงดีอะให้เราติดอันดับอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้ามาไม่แน่ ผมมีผลิตภัณฑ์
ลูกค้าเข้า
ครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนความหล่อของผมในทุกๆปีครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
เอาเส
แต่สายแฟร์ของเราก็ไม่ยิ่งหย่อนนะไบร์ทเป็นไอดอลทางด้านแฟชั่นเหมือนกันเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นเหมือนกัน
ครับก็ตั้งใจครับตั้งใจทำทุกงานที่ได้รับเลยครับตอนนี้ก็ enjoy ทุก part เลยครับทั้ง part การแสดง part ดนตรี part แฟชั่น part งานส่วนตัวเองก็ตามเลยตอนนี้รู้สึกว่าทุกๆอย่างผม happy แล้วก็สนุกกับการทำงานมาก
อืม
นี่ล่าสุดก็เป็น brand am ของ Raspberry Asia Pacific ใช่ไหม
คนแรก
คนแรก
เบอร์เบอรี่
เบอร์รี่เบอรี่บลูเบอรี่
เออ
ๆใช่จริงๆจริงๆของตัว Burberry เป็นGBA ให้เขาตั้งแต่จริงๆทำงานมาเกือบ2 ปีแล้วครับแล้วก็ยังปีนี้ก็ยังทำด้วยกันต่อเรื่อยๆยังไงก็ติดตามได้
อืมอ่ะพักคอนเสิร์ตพักคอนเสิร์ตหน่อยพี่ไบร์ทค่ะสุดท้าย
อ๋อใช่ปีหน้าเอ้ยไม่ปีหน้าโอ๊ยมั่วเดือนหน้า
คิวงานเราเยอะไง
เดือนหน้าเดี๋ยวมี 2 คอนเสิร์ตเล่นที่ญี่ปุ่นครับผมก็หนึ่งงานจะเล่นที่ P Arena ครับชื่องานเป็นของงานประกาศรางวัลของสถานีโทรทัศน์เกาหลีครับแล้วก็อีกงานหนึ่งเป็น fan meeting ผมเองครับจัดที่โตเกียวครับ 20 21 เมษายนครับก็สองงาน
เออแล้วกับชาวเน็ตแล้วทำไงบ้างคะตอนเนี้ยที่เรา
ครับ
ที่พี่ไบร์ทโพสต์ตอนนั้นอะ
อ๋อผมเหรอ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เป็นเรื่องของทีมเลยครับตอนนี้ผ่านผมไปแล้วผมแบบว่าตอนนี้ผมกลับมาโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีต่อไปที่เหลือก็ให้ทีมจัดการ
นอยไหมนอยไหมพี่ไบร์ท
เออ
น้อย
ตอนเจอตอนนั้น
ตอนเจอกระแสตอนนั้นนะไบร์ท
แต่ดีแล้วแต่ผมโอเคแล้วครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราก็ต้อง
บทพิสูจน์
ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ทำให้เราแข็งขึ้นด้วยไหม
ใช่ครับ
แข็งแกร่งขึ้นด้วยไหมไบร์ท
ผมว่า
เยี่ยมนะครับ
อะไรอย่างนั้นขอบคุณมาก
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่ะ